เต้เนาะ
เอ้า ครับผมนะ อีกครั้งหนึ่งที่ผมพามาชมนะผม กู่เจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุง ประวัติเรื่องราวเมืองเชียงตุงนะ ตอนนี้มีโอกาสเข้ามาด้านในนะ ผมเคยถ่ายทำแต่นอก ตอนนี้เห็นว่าเขากำลังจะปรับปรุงนะผม กู่เจ้าฟ้าเจ้านาง
นี่
แบบนั้นนะ อันนี้ศาลาที่ไหน อันนี้นี่ เดี๋ยวนี้เหมือนกับว่า เอา เดี๋ยวนี้เอาศาลาใหม่มาเฮ็ดนะ เอา
มันเนี่ยแปลงใหม่แล้ว
แปลงใหม่เนาะ
อันนี้ นี่มานเขาแปลงก้า อันนี้คนลุ่มลานนี่แหละ
อ๋อ คนลุ่มลานเนาะ
คนลุ่มลาน
อ๋อ โอเค โอเค ครับผมก็เรียกว่า เขาจะมีการปรับปรุงกู่ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะ ลูกหลานเขาจะปรับปรุงตัวนี้ ตกแต่งปรับปรุงนะ
นี่เขามามัวเป็นอาคารไม่ใช่เหรอ อันเขาเฮ็ดอยู่ได้ก็ปลายได้
อันย้อนถามก็ อันจื่อแต่ละกู่นี่ฮู้จักก่อ จ๋ำได้ก่อ
ฮู้อะ ฮู้จักอันนี้ก็เดียวไว้ อันนี้ฮู้จักอันนี้ก็เดียวไว้
อันนี้จื่อหยัง
จื่อเนี่ยเจ้านางสุวรรณะ
เจ้านางสุวรรณะกะ
อันนี้เมียเจ้าก่อนแก้วอินแถง
อ๋อ นี่แม่เจ้าก่อนแก้วอินแถง อันนี้สองอันนี้มีเนาะ
ฮู้อะ อันนี้ก็มาฮู้อะ
กะ มีสักขาด มีแต้มเลขหมายไว้กะ
มีหายหมด หายหมดถึง
เนาะ อ๋อ ครับผม
หายหมดอะ
คือเป็นกู่เจ้านางหญิง แต่ว่า
อันนี้ก็ติดตั้งได้แต่มันเอง
เขาก็จะมีการเรียกว่าซ่อมแซมปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะผม กู่เจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุง เป็นกู่เจ้านางนะผม อ๋อ มีอยู่เหรอ
สองตัวก็มันสองตัวก็ มันอะไรอยู่ 80 ปีเดียวก็
86 87 อะ
มัน 300 สองตัว
มัน 300 สองตัว ปีเดียวมัน 300 แหละตัว
86 แค่ไหนอะ
86 ก็
ใน 84 แค่ไหน
84 นะ อันนั้น
เพราะว่า
เป็นปริวารนะ
เป็นปริวารเนาะ อ๋อ เป็นปริวาร อันนี้จื่อหยังก็บ่ฮู้เนาะ
จื่อหยังก็บ่ฮู้
เนาะ
ที่เป็นเจ้านางน้อยเจ้านั้น
เจ้านางน้อยเป็นปริวารเนาะ
ปริวาร เจ้านาง มันจะเจ้านางเหมือนเอาไว้นะ
ไปนะ ไปนะ ไปนะ
มันจะเจ้านางเหมือนเอาไว้นะ
อ๋อ
ถ้าเป็นอันจ้าน อันเจ้านั้นเป็นย่าโมโรกา
อันตั้งแถวนี้มันได้ใจเสีย
ก็
เอามาให้เทิน
เฮ็ดหอเทินอยู่เนาะ กลายเป็นอยู่ที่ยังไม่อยู่น้อยเดียวได้เนาะ อันนี้ถ้าปรับปรุงมาใหม่เฮ็ดดีๆ นี่ มีคนมาไหว้มาสามาแอ่วมันต้องหลายขนาดเนี้ย
80
ผมกู่เจ้านางนะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงแล้ว กู่ใหญ่ตรงนี้นะ เป็นแม่ของเจ้าก้อนแก้วแถลงนะผม ตอนนี้เขากำลังปรับปรุง ปรับปรุงหมายถึงว่าแม่ใหม่ซ่อมใหม่หมดเนาะ สมัยเก่านี่ศาลาสมัยเก่านี่ข้ายังเป็นหัวบัวนะ ดอกบัว บัวปันกาบนะเนี่ย บัว ไอ้ เป็นว่าบัวปันกาบนะ อันนี้ก็ก่อนะ ที่เขาไปหันนั่นน่ะ นะ ทรงปทุมมานะ
มาซ่อมแต่ว่าตี้ยาก
บ่ซ่อม
มันมีกุ๊บอันจานอันนี้อะ
อ๋อ
กุ๊บอะไร มีกุ๊บยืนเสียง อันนี้ก็
จานมัน
เหมือนเก่า
พังมัน
อ๋อ เนาะ
เหมือนเก่าเนี่ย
อ๋อ
มันจะได้นะ อันนี้ก็หลุมมีปลายเนี่ยอิน
เนี่ย มี
เนาะ
อันนี้ก็หลุมมีตอมแข็งใส่
ไม้ป่ายดี เอาปูนใส่ดี เอาสีมาใส่ให้ก็
เลี้ยงควายนำนั้นนี่นะ
เนาะ อ๋อ ครับผม
นี่ก็ดีตาจีเสียงของนั่นเนาะ อ๋อ เฮ็ดขันกอมขันงาย
ขันกอมขันงายเฮ
นี่ก็ตาจังไหนก็ ตาเหมือน
ตาเป็นจัน
ตาเป็นจันเหมือนกันไหน
อันนี้น้ำบ่อเก่าอะ อันนี้ก็เก่าหึงแล้ว อันนี้ น้ำบ่อ อันนี้น้ำบ่อเนี่ย
อันเจ้าเนี่ยไปจำมาขุดเลย
จำมาขุดทีหลังเนาะ อ๋อ มีน้ำอยู่อ่ะนี่ เดี๋ยวตัวกำรู้ ฮะ เดี๋ยว
น้ำก็ใส่นี่
อ๋อ โล ผมหัน มืดตึ๊บ อันนี้สมัยน้ำบ่อเมืองสมัยเก่าเนาะ ผมหัน มืดตึ๊บอะ
ลึกแต่ลึกงานเนี่ยนะ
เนาะ
โรงเรียนอันนี้นะ
ครับผม กู่เจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุงนะ ผมพามาชมตรงนี้นะ วันนี้พอดีมีโอกาสได้เข้ามา แล้วก็มาพูดคุยกับเขาว่าเขาจะตกแต่งซ่อมแซมนะ จะมีคนดูแล จะมีคนเข้ามาชมอยู่เรื่อยๆ นะผม
อันนี้ก็
อันนี้
เจ้าสุวรรณาก็มีตาบอกนั่นเฮ็ดเหมือนเก่าขึ้นมา
ว่าเตมาทำเหมือนมีก็สีก็ใส่กะ อันนี้เขากุ๊บ เขากุ๊บเลยก็กุ๊บกะ ที่ไหนก็
กุ๊บเลย สีเลยตาว่า ตาสีขาวๆ ว่าตาสีอย่างเด้งว่า
อ๋อ ก็ว่าถ้าว่า
เฮ็ดเหมือนที่วัดเขมินทร์ จ้ะ วัดเขมินทร์ก็มีที่เมียวัดที่เขาไปแอ่วละ วัดไหนวะ
เขมินทร์ก็มี เจ้านางก็มี
นั่นกะ นั่นกะ อันนั้นเป็นยังงามไปได้เนาะ
นั่นมันจ่ายเฮ็ดลูกตั้งดังลูก
อ๋อ อ๋อ ครับผม อันนี้พามาชมแบบใกล้ชิดนะผม
มีอยู่เนี่ย
โอ้ อันนี้มันมีจื่อ มีสักจำหมายไว้เหรอ
มีนั่นน่ะ มันหายไปหมดเลย
ก็ลูกหลานเขาก็จะมาปรับปรุงใหม่นะ ตรงนี้มันผุพังไปตามกาลเวลานะผม แล้วก็มันนานนะ แล้วก็เห็นว่าเขาจะมาซ่อมแซม ตรงนี้ก็กำลังจะเริ่มซ่อมแซมใหม่นะผม กู่เจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุงนะ พามาชมแบบใกล้ชิดตรงนี้
เนี่ย ศาล
อ๋อ เจ้าเด่นเนาะ
เจ้าเด่นค่ะ
โอ้ อย่าละ อย่าละ เดี๋ยวจำ อ๋อ
อันลูกก็ตั้งแต่ว่าตึกมีหลูค่ะลูก
ตั้งแต่ตึกมีหลูอยู่เนาะ
ตั้งแต่นั้นก็
มี
อ๋อ ใส่ลูกไว้เนาะ
ใส่
อัน เดี๋ยว ขออนุญาต อันนี้เนาะ สองอันน้อยนี่เป็นเจ้านางหยังฮู้จักก่อ เป็น
บ่ฮู้ค่ะ
บ่ฮู้กะ
บ่ฮู้ค่ะ
โอ้ย เฮามาก็หันไปเด้อวะ
จะหันจังไหนค่ะ บ่ฮู้ค่ะ
อ๋อ โธ่
นี่เป็นแม่ อ๋อ เจ้าก้องแก้วอินทแหลงค่ะ
อ๋อ นี่เป็นแม่เนาะ
ค่ะ
อันนั้นสองกู่อ่อน อันนี้นี่บ่ฮู้เนาะ เป็นบริวารนะ
ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။
ပတိပတ်ႉ ၸႂ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢင်းဢႃႈ။
ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢင်းၼေႃႈ။
ၸဝ်ႈၼၢင်း ဢၼ်ၽင်တီႈၼႆႈ ၽူႈၸိုဝ်ႈဢိတ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၽင်တီႈၼႆႉ ထႃႈဢိတ်းမႃး လူဝ်ႇသႂ်ႇ လူဝ်ႇတႅမ်ႈဝႆႉ မႃးၽင်တီႈၼႆႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၶႃႈ။
ဢေႃႈ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။
ယိင်ႈၵူႈယိင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်
เดี๋ยวขออนุญาต
ပဵၼ်ၽႂ်ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนะ เดี๋ยวขออนุญาตถาม อันนี้เป็นนะ ลูกหลานเครือเจ้าฟ้านะ ลูกหลานเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง เขาก็มีโอกาสได้มากับ มาเรียกว่าดูแลรักษาปรับปรุงกู่นะ ท่านเจ้าเดชเนาะ ท่านเจ้าเดชนะ ถือว่าเป็นลูกหลานที่ดูแลตรงนี้นะผม มีโอกาสได้ เคยเจอกันสองครั้งนะผม ตอนที่ท่านมา
เมืองครับ
ฮะ
ลูกเจ้ายอดเมือง
ลูกเจ้ายอดเมืองเนาะ
ป้อเจ้ายอดเมือง
ป้อเจ้ายอดเมืองนะ ลูกหลานเจ้าฟ้าเชียงตุงจริงๆ พอดีมีโอกาสได้มานั้น แล้วก็วันนี้ท่านก็เรียกว่าจะมาปรับปรุงที่นี่เนาะ มาแม่ให้มัน
มาแม่ครับ มาแม่ อ๋อ เลย ข้าม ครับผม ออกตางเลย ก็มาแผวมา เลย 4-5 วันนี่มาแม่แทนครับ
อ๋อ มาแม่แทนนะ
ครับ มาแม่เหี่ยวเลยครับ
อ๋อ
แม่เดินนะครับ
อ๋อ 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 แล้วอันตี้วัดเขมินนั่นโล ก็เป็น
ที่ว่าเป็นตุ้ยครับ เป็นนายครับ
เป็นแม่นายเฮากัน
ครับ เป็นแม่ เจ้าก้อนแก้วอินทะแหลงครับ
อ๋อ ตี้วัดเขมินนั่นเหรอ
ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นแม่เนาะ
น้องในเหรอ พวกนั้นน้อง อันนี้เป็นเมรู้เนาะ
แต่ผมเจ้าเดชนะ เขาเป็นเครือลูกหลานเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงจริงๆ นะผม ในวันนี้ เพราะว่าผมก็มีโอกาสได้เข้ามาได้พูดคุยกับท่าน แล้วก็จะมาพูดคุยปรึกษาเรื่องการ
อ๋อ นั่นเป็น
บูรณะกู่เจ้าฟ้าเจ้านางนะผม ตอนนี้เป็นแม่ของเจ้าก้อนแก้วอินทะแหลงนะผม
หิ้งเขารู้ อัน นำบัตร 2 กุด นำบัตร 2 ให้เป็นมหาคณะค่ะ ลูกมีนะพูด ลูกมันเจ้าเมียปุ้นเขารู้
อ๋อ
ก็ตามข้ามมาเฮ็ดออ มีไผเฮ็ดออ ก็ตีปังอ่ะที่ค่ะ
เออ ใจ้ละ ใจ้ละ ใจ้ละ
เนี่ย ไอ้คนอยู่อ๋อ ก็ไม่เคยรู้เนี่ย เนี่ยอ๋อ
เนี่ย
ตั้งแต่อ๋อ ออกเสียงเสียงอ่ะ ลูกปีเนี้ย อ๋อ ไอ้คนอยู่ที่นี่อ๋อ เขาเป็นคริสเตียน เขาก็กั้มปันอยู่ครับ
อ๋อ
เขา ข้าราต่อเขาได้เลย 10 ปีแล้วอ่ะ เขามีที่อยู่ใหม่เลย เขาบ่สร้างค่ายครับ
อ๋อ แล้วอันเติกตี้เป็นเติกขกุลเจ้าฟ้าเจ้านางเนาะ หรือว่าเป็นเติกตี้ เป็นเติกตังหลายอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เปิ้นมาไปอยู่อ่ะ
อันนี้เป็น
เฮินเนี่ย เฮินเนี่ย
เป็นเฮินค่ะ ไม่เป็นเฮินเปิ้นมา เขาเลยที่อยู่เลย เขามาแจ้งเฮินที่นี่ค่ะ เมื่อเดียวเขาไปแล้ว ที่เป็นเขาค่า เมื่อเดียว
อ๋อ แล้วคือเขาลุ่มลาตัวนี้เนาะ
ลุ่ม
ต่างลุ่มลา
ไปเขาอยู่มาหลาย เขามีตี้อยู่แหละ
อ๋อ โอเค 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 แล้วคือลุ่มลาตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
เขาตี้ค่ายอะ เขามาอยู่
ตี้ค่ายอะ
เขามาคืนเขาเฮ็ดเนี่ย อ๋อ เขามีตี้อยู่เลย อ๋อ เขาอยู่ไว้ครับ
อ๋อ โอเค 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 ก็จะมีคนดูแลอยู่นะผม แต่ว่าการปรับปรุงจริงๆ นี่ก็คงจะต้องใช้เวลาอยู่นะ เพราะว่าเห็นว่ากู่นี้นานนะผม ท่านเจ้าเดชนะเป็นคุยให้ฟังนะผม เรื่องราวของเมืองเชียงตุงนะ ศาลาห้าเมืองมาก็ต้องมาให้ถึงที่นะผม เดี๋ยวดูต่อ
เป็นเจ้านางยงครับ
เจ้านางยงตี้อันเขียนไปนั่นเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับผม เจ้าเดชเขาคุย
แม่เจ้าฟ้าเจ้าจายหลวงเนี่ยมีตี้กรรมฐาน ตั้งจอมบุญครับ
อ๋อ ยังมีตี้อยู่วะ
มีทางอันครับ
กู่นี่นะ
ครับ
วัดไหนก็
เป็นจ้องกรรมฐานครับ
จ้องกรรมฐานกะ
ใต้ครับ
เอ๊ะ เข้าไปตวยได้ก่อ ได้อยู่กะ
ได้ ได้ครับ
อ๋อ อันผู้ใส่จะมีแทงตี้นึ่งว่า เดี๋ยวจ้องกรรมฐานเป็นหยังก็ เป็นหยังก็
จ้องกรรมฐานคือว่าตั้ง
เจ้านั่นน่ะเนาะ
เจ้าจายุ่น
จายุ่นน่ะ
อ๋อ เจ้าจายุ่นกะ
เป็น
โอ้ ดังนะ ชื่อเสียง
เจ้าจายหลวงครับ
ฮะ
เป็นแม่เจ้าจายหลวง
เป็นแม่เจ้าจายหลวงเนาะ อ๋อ
มีจ้องกรรมฐานนะ
จ้องกรรมฐานเนาะ เดี๋ยว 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 เป็นกู่แม่เจ้าจายุ่น เดี๋ยวผมจะตามไปถ่ายทำดูนะครับผม กู่เจ้าฟ้าเจ้านางเมืองเชียงตุง อ๋อ
เป็นเจ้าไหนใจครับ มันนั่นเป็นลูกญิงเจ้าสีป้อเขาลูก เฮ็ดทางเดียวครับ
ทางเดียววะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู
แบบไตจันเนาะ
โอเค โอเค ได้
แบบไต
เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าไปตัวได้อยู่เนาะ
ได้ ได้
อ๋อ
ก็จ้องกรรมฐานจังหนึ่งได้
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
ขึ้นตั้งอีสังอ๋อ หนองเย่ค่ะ
อ๋อ อะไรค่ะ ฮู้
หนองเย่จะอู้สังอ๋อ ตั้งหลัง
ขึ้นกับตั้งในน่ะ ตั้งกุ้งจ้องได้ขึ้นกับนี่ก็ถึง
ตั้งต้นไม้ใจใคร ก็ไหน
เขาถามเปิ้นก็ได้อยู่กะ
จ้องกรรมฐานหลวงได้เหมือน กรรมฐานจอมแจ้งได้เหมือนเนี่ย
ตั้งไหนค่ะ
เอาอยู่ฝั่งตั้งในยินนะ
อยู่ตั้งไหนอ่ะ
มันอยู่ระหว่างตั้งในค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะไปหากู่อีกที่หนึ่ง กู่เจ้าขี้ยุ่นนะ
ตั้งไหน
แต่ฮู้อยู่ตั้งใน
อ๋อ
เจียงขุม เจียงขุม
อ๋อ แต่ขึ้นตั้งเจียงขุมมาซื่อ
อ๋อ
แต่ขึ้นตั้งเจียงขุมก็ซื่อๆ อ๋อ ผาย แต่ขึ้นสุดๆ ค่ะ
อ๋อ
มีผายซ้าย จ้องผายซ้าย
อ๋อ
ผายขวา มีจ้อง จ้องแทงอันค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับผม ตรงนี้นะ เป็นกู่เจ้านางอีกที่หนึ่ง เจ้านางจ่ายุ่นเนี่ย กี่ยุ่นกะ
เจ้าจ่ายุ่น
เจ้าจ่ายุ่นเนี่ยเนาะ เจ้าจ่ายุ่นนะ ก็เกี่ยวเนื่องด้วยประวัติศาสตร์ทางเมืองเชียงตุง ตอนนี้อยู่อีกที่หนึ่งครับผม พามาชม ตอนนี้เป็นสุสานนะ สุสาน แล้วก็แต่ว่าเขาเก็บที่ฝังอัฐิ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีอีกที่ อีกสุสาน ตรงนี้เจ้านางที่เกี่ยวข้องกับเมืองเชียงตุงนะผม ตะกี้เจ้าเดชนะ ลูกหลานเขาบอกว่าอยากมาชมก็มีอีกที่หนึ่งนะ ตอนนี้ผมก็พามาชมอีกที่หนึ่งครับ เจ้านาง แต่ตรงนี้กู่เนี่ยอาจจะแปลกๆ นะผม เขาน่าจะทำขึ้นมาใหม่ อ๋อ อันนี้ ใกล้มีลูกหลานมาไหว้อยู่ก่อ มีก่อ มีก่อ
จังมีอยู่ มาเดี๋ยวนี้มาอ่ะ
มาเดี๋ยวนี้มาเนาะ
เที่ยวเยอะแยะหมู่นี้ กวาดกวาดเที่ยวๆ ก็
อ๋อ อ๋อ
หมู่นี้ก็มาอยู่ ถึงเวลามันมารู้ในเยอะแยะ
อ๋อ เยอะแยะ
มา เขาได้มาเที่ยว อ๋อ
อ๋อ ครับผม
เขาได้มาเที่ยวกัน
อ๋อ ผมตามจากกู่เจ้านางที่เมื่อเช้าที่พาไปดูนะ เราก็มาอีกทีหนึ่งตอนที่ก็มาเจอจริงๆ นะผม เรื่องราวของทางประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงนะ
ใต้หลวงในเชียงที่ไหนก็เชียงใหม่อะ